วิวสวยเนาะ สวยมากเลย อันนี้จากระเบียงโรงแรม ก็คลิปนี้ครับ ผมอาจจะมาแปลกแนวหน่อย เรียกว่า มาพาดูวิวสวยๆ เพราะตอนนี้ก็มาเที่ยวพอดีเนาะ แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ YouTube Partnership Program แล้ว แบบผมใช้เวลา 3 ปีเลยนะ 3 ปี กว่าจะได้Partnership นี้มาในการปลดล็อกรายได้ ซึ่งดีใจมากๆ เพราะมันเป็นสัญญาณที่บอกว่า ผมมาถูกทางแล้ว แสดงว่าผมทำอะไรถูกต้อง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะโตมากขึ้นอีกในอนาคต ถ้าหากย้อนกลับไปเนี่ย ผมก็เริ่มต้นทำ YouTube เมื่อ 9 ปีที่แล้วเนาะ ตอนทำคลิปกันดั้ม ย้อนกลับไปดูได้นะ คลิปยังวิวเยอะมากเลยเมื่อเทียบกับคลิปปัจจุบันนี้ แล้วรู้สึกว่าเป็น journey ที่ยาวมากๆ แล้วผมก็กลับมาลงแต่ตอนนั้นเนี่ยหยุดลงคลิปไปเพราะโดนเพื่อนล้อ แล้วก็กลับมาลงอีกรอบหนึ่งในตอนที่3 ปีที่แล้ว 14 พฤศจิกายนมั้ง ซึ่งก็ไล่เลี่ยกับช่วงเวลานี้พอดีเลย ซึ่งก็เลยมา 3 ปีละ แล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ แค่รู้สึกว่ายังไงก็อยากทำ การทำช่อง YouTube รู้สึกว่ามันเท่แล้วมันเฟี้ยว แล้วมันก็ ดีมากๆในการที่เรื่องราวของเราสามารถ inspire ใครสักคนได้ เพราะครั้งหนึ่งผมก็เคยเป็นคนนั้นที่ถูก inspire มาเหมือนกัน ในช่วงวัย 16-17 เนี่ย มันอยู่ในช่วงเวลาที่ผมเปลี่ยนผ่านใหญ่มาก เพราะเป็นช่วงเวลาที่ผมเพิ่งเข้ามหาลัย แล้วคราวนี้ก็แน่นอนครับ ผมก็อยู่กับตัวเองบ่อย ดูคลิปบ่อย มีปัญหาต่างๆนานา และการที่ผมมีปัญหาหรือผมรู้สึกเศร้าหรือผมรู้สึกอะไรเนี่ย การที่ผมเปิดคลิปขึ้นมาแล้วดูคลิปของใครสักคนที่ผมชื่นชอบ มันทำให้ความรู้สึกของผมเปลี่ยนไปเลย มันทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น มันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมยังเก่งขึ้นได้มากกว่านี้ มันเหมือนทำให้เรามีความหวัง ถ้าประโยคนึงนะที่ผมเขียนในโพสต์ผมล่าสุดแล้วผมชอบมากเลย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ในวันที่มีปัญหาการดูคลิปของใครคนหนึ่งชี้ให้ผมเห็นทางออก ในวันที่รู้สึกเบื่อการดูคลิปของใครคนหนึ่งช่วยให้ผม enjoy ได้ ในวันที่รู้สึกเศร้าการดูคลิปของใครคนหนึ่งทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น ในวันที่ผมรู้สึกท้อ การดูคลิปของใครคนหนึ่งทำให้ผมกลับมามีกำลังใจอีกครั้ง และครั้งหนึ่งครับ ชีวิตของผมก็เคยเปลี่ยน เพราะว่าใครคนหนึ่งออกมาแชร์เรื่องราวบางอย่าง แล้วมันก็ทำให้ผมอยากจะกลายเป็นคนคนนั้น สำหรับใครสักคนบ้าง แล้ววันนี้ ก็มีจุด mark หนึ่งแล้วที่บอกว่าผมมาถูกทาง แล้วผมก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้สึกว่าผมขอบคุณทุกคนมากจริง ๆ ที่อยู่บน journey นี้มาตลอดแบบถ้าสำหรับใครที่อยู่ตั้งแต่แบบ3ปีที่แล้วตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยแบบตั้งแต่200 sub อะโอ้โห ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ และพอมาถึงตรงนี้นะผมก็อยากจะ inspire แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะทำคอนเทนต์เหมือนกันด้วยว่าไอ้สิ่งเนี้ย ที่เราอยากจะทำเนี่ยมันเป็นไปได้จริง ๆ มันอาจจะดูเหมือนเป็นไปถ้ามันไปไม่ได้เลยนะในช่วงแรก แต่ถ้าให้เวลามันสัก2ปี ผมจะใช้เวลาตั้ง3เลย ให้เวลาสัก2ปีทำทุกอาทิตย์ ผมเชื่อครับว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตของคุณแน่นอน แล้วมันจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณด้วยนะ ถ้าคุณทำออกมาดีมากๆ แล้วคุณตั้งใจจริง มันจะเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนที่กำลังดูคอนเทนต์ของคุณอยู่ด้วย เพราะเรื่องราวของคุณจะ inspire ใครสักคน และบทเรียนที่คุณเจอเรื่องราวที่คุณผิดพลาด จะช่วยใครสักคนสามารถก้าวข้ามปัญหาที่เขาเจอได้ด้วย และนี่แหละมันคือ magic ของ คอนเทนต์อะผมว่านะ แล้วผมจะเรียกคนเหล่านี้ว่า value creator เราไม่ได้โฟกัสแค่การทำคอนเทนต์อย่างเดียว แต่เราโฟกัสในการช่วยชีวิตของใครสักคนดีขึ้นด้วย ผ่านการทำคอนเทนต์ ผ่านการมี service บางอย่างที่สามารถช่วยผู้ติดตามเราได้ และทำให้เขาเก่งขึ้นและดีขึ้น ก็ <laughs> วันนี้มาคลิปแนวแปลกๆนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าได้มาโชว์วิว สวยๆ หน้าผมน่าจะมืดมากนะ แต่ก็ถือว่าได้ดูวิวแทนแล้วกัน ตอนนี้ก็ 2 องศานะ อยู่ที่จอร์เจีย ก็หนาวมาก วิวสวยมากจริงๆ เดี๋ยวอาจจะมี insert คลิปตอนท้ายเพิ่มแล้วกัน เป็นคลิปแบบ B-roll ที่ผมถ่ายอะไรเงี้ย โคตรสวย เรียกว่า ไม่คิดว่าตอนแรกจะมาเนี่ย แทบไม่ดูโปรแกรมทัวร์เลยนะ คือแบบไม่รู้เลยว่าจะไปเจออะไรบ้าง แต่ผมว่าด้วยความที่ไม่รู้เนี่ยแหละ มันเหมือนเราเป็นแบบ นักผจญภัยมั้ง กระโดดเข้าไปในความไม่รู้ แล้วเมื่อนั้น ความว้าวมันจะเกิดขึ้นเยอะมาก Magic Moment มันเกิดขึ้นเยอะมาก ก็ ลอง enjoy B-roll หลังจากนี้นะครับ ไม่ถ่ายแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้ว